ขึ้นเตะวะเลี้ยวแต่เลี้ยว เออ
เอาแห้งไหมครับกดเอียนครับ เอียนไงเลิกครับครับคุณ
เลียนขึ้นครับมันเลียนขึ้นเอามันท่านบ่นี่ โอ้
เห็นโตแล้วครับ
เห็นตัวแล้วตัว
แต่ว่าหายไปอีกแล้ว
น้ำขึ้นยังไงวะ
ขึ้นโน่นวะเปิดเปิด
แหลมบ่
บ่บ่แหลมนะครับคนเห็นแล้วบ่ต้องแหลมครับ
มันแหลมกับตาเนื้อมันเลิกละ
อ้าว
จับ
หอดแล้ว อู้เลิกเลิกเลิกมาหันละตาตาไปเลย
มันกับบอกจกครับ โอ้เลิกแห้งครับเอียน ได้มาแล้วครับอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้เนี่ยโอ้เลิก นี่ครับตัวแรกครับ ไงเลย
แค่ลุยครับ
อืม ครับ
มันไม่มีกัดเลย
ไงเลยครับ
ปัญหาคือ
พอกัน
เอาดินเหนียวไม่ขึ้นครับ
ตัวนี้ว่าท่านได้อยู่ครับ ลุ่มกันอยู่เลยครับยำยำกันอยู่นี่
โอ้เลิกกิน
เลิก
เลิกเลยครับเอียนตัวนี้
เฮ้ย
มีเสียงเลย
ไว้ไว้ไว้เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยอากแล้ว
อ้าว อ้าวอ้าว
ไม่ใช่ว่าจะหายอีกโถ่
ไปหูไหนเนาะบ้าน
ขึ้น ขึ้นบ่ เห็นทางขึ้นบ่
เออ ทางเก่าทางใหม่ละบ้านนี่ อุ้ย
เห็นตัวเลยครับเมื่อกี้
เห็นโตแล้วได้ล่ะ
หาหูเบิ้งท่านเห็นหูอยู่
หูล้างอยู่นี่ นี่หูล้างนี่เนี่ยทางเห็นทางเย็นแล้ว
เห็นทางบางอย่างครับ
เอาก้อยเอานั่นนั่น
บางอย่างครับ
สุดมือแล้วเว้ย มันเลิกแล้วคนสุดมือมันบ่ออกนี่ไงต้องตานน้ำมันน้ำมันเห็นได้
บ่ ต้องการแล้วเอาได้แล้ว มันสุด เอา
มันเลี้ยวมันเลี้ยวจกเอา
เอาละครับ
ลงมาได้ดอกมัน
เห็นหางแล้วครับเห็นหางแล้ว
เลิกแห้ง
ลงลงครับ
ไอ้เบิ้ง
สีนางนี้ครับ เดี๋ยวคุณจกแล้วครับ
โอ้นั่นครับ
โอ้สุดมือคักเว้ยไอ้เบิ้งนะ
ครับโอ้ยบักสุดเลิก
สุดกับสุดมือพดเว้ย
ตึดเลย อ้วน
จกบ่หอดเว้ย เอาก่อนไหนมาก่อนพ่อจะเข้าเกียบจับมาเลย
จับบ่ได้แล้วไปหาง
ก่อนมาก่อน
จกเอาแล้ว
บ่ก่อนดินนี่แม่
เอาแล้วครับนะ
เห็นไปครับ
เห็นหางแล้ว แต่เฮาก็บ่ทันเห็นครับแต่ผู้ส้มก็บ่เห็นมืดครับ
เลือดวาน เลือดวานนะครับผม จกก่อนครับจกก่อน
โอ้
จกน้ำมันอยู่ครับ
เลิกเพียงเอวครับ
ตัวนี้ จกน้ำโตเอียนเลยครับนี่โอ้ยเลือดคักเรื่องนี้
แต่หางมันติ
โอ้ตัวใหญ่เยอะมาอ้อกมา
โอ ครับถอยแล้วครับถอยแล้ว
ออกมาแล้ว
โอ้
โอ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
หางสั้นๆครับใหญ่อยู่ครับ
้ครับ
เอาเอา
ใหญ่อยู่ครับ
ถือจับหางครับ
เอานิ้วโป้งมือครับถ้าทำนิ้วโป้งมือนี่แหละ ออกอยู่บ่
หมออีกดอกจกไปอีก
น้ำ
มัน
บอกน้ำ
ถอยไปตั้งหลักเลยนี่
อ่ะ ไปใส่สุดแค่นี้นี่
เออออกมาแล้วครับบัดนี้เอา
มึงบ่กลัวหรอวะ
เลือดสาดแล้วเลือดไผ่บัดนี้ครับ
เออ
ดึงนะครับ บ่ออกง่ายๆดอกครับเอาออกมาแล้วครับโอ้
โอ้ยถือบันไดคือเลือด
ยครับ เอาจนเหี่ยวครับเอียน
เออเออ
โอ้
ถือหางนี่โอ้ขี่แตกครับ
ขี้แตกมันเบิดเมือก
มันเบิดมือครับขี่แตกครับ
ครับเอียนเบิดเมือก
นี่ครับถือเสียมน้อยๆบ่ครับ
บ่ถือเบิดเมือก
บ่ถือหยังเบิดมือครับขี่แตกขี่แตกครับ
เอียนเบิดเมือกครับ
ไปบ่ได้แล้วเด้ลงบ่ทันแล้ว
ไปบ่ได้
ดินเหนียวแห้ง
โอ้ยบักเลิกเลยครับ เอาครับอ่ะเดี๋ยวไว้ซ้ำนี้สักก่อนครับ สวัสดีครับ